สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโมนะคะ โมจิโกะค่ะ
วันนี้ได้มาเจอคุณโมจิโกะด้วยค่ะ เห็นว่าทำผลิตภัณฑ์เนาะไหนเล่าให้เพื่อนๆ
ก็จากที่โมจิโกะเป็นสายกินนะคะ ตอนนี้ก็มีproduct ตัวเองแล้วนะคะ เป็นทรีทเมนต์เปลี่ยนผิวนะคะมีสองสูตรนะคะ
ค่ะ
Fresh Cream กับ Rich Cream นะคะ หนึ่งขวดเท่ากับ หนึ่งคอร์สผิวค่ะ แค่นี้แล้วกัน tie-in เบาๆ
อยากให้คุณโมช่วยแชร์วิธีการ
ทำไมต้องถืออย่างนี้นะคะ มันถึงจะสวย
อ๋อ
อ่าโอเคค่ะ
<laughs> ดีค่ะ อยากให้คุณโมช่วยแชร์วิธีการรักตัวเองให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
วิธีการรักตัวเองคือการไม่กดดันตัวเองค่ะ ถ้าเราอยากสวยขึ้นอยากจะดูดีขึ้น เราต้องทำเมื่อเราไม่กดดันตัวเองทำอย่างมีความสุขจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าโมเชื่อว่าความสุขหรือ happiness hormone อ่ะมันส่งผลต่อผลลัพธ์มากๆนะคะ ถ้า happiness hormone ของเรามันไม่ดีแล้วร่างกายเราเกิดความเครียดสุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันก็จะมันก็จะไม่ดี เริ่มต้นจากความตั้งใจและ inner ที่เราอยากเปลี่ยนตัวเองจริงๆ เราค่อยๆศึกษาข้อมูลแล้วค่อยๆเปลี่ยนตัวเองไปทีละนิดจนเราไม่ได้รู้สึกว่าฝืน
เป็นวิธีการที่ดีมากเลยค่ะ มีอะไรอยากจะให้คำแนะนำคนที่อยากทำตามนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ประมาณแค่นี้เองค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยจะมีไพ่คุณฟีเลียอยากจะเปิดให้คุณโมแล้วก็เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ค่ะ ให้ถามอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง หรือบอกอะไรก็ได้ค่ะ
เมื่อกี้คำถามในใจคืออยากถามว่าไพ่อยากบอกอะไรเราณวันนี้
ตื่นเต้น ไม่น่ากลัวค่ะ ตื่นเต้น อ่าไพ่ใบแรกนะคะจะฝากคุณโมถือให้หน่อยเนาะก็คือ Queen of Swords นะคะ เหมาะมากๆเลยเพราะว่าคุณโมทำธุรกิจด้วยนะคะ แล้วก็ Six of Wands นะคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จชัยชนะนะคะ แล้วก็ The Tower ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ซึ่งจะเป็นแบบชัยชนะที่เราจะได้รับนะคะ จากความทุ่มเทลงแรงลงกายลงใจ
The Tower
ทำไม่ The Tower ไม่น่ากลัวเลยค่ะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันที่ทำให้ชีวิตเราแบบดีขึ้น แล้วก็ success มากยิ่งขึ้นค่ะ ได้ขอบคุณค่ะ มีอะไรที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ไหมคะ
ฝากอะไรดีอะไม่รู้กำลังสิ่งที่อยากฝากคือกำลังช็อกกับไพ่อยู่พอคนอ่านไพ่ก็บอกว่าโอเคมันเป็นไพ่ที่ดีเราก็โอเค
มันค่ะ
ภาพรวมมันดีใช่ไหมคะเป็นไพ่ที่ดี
ใช่ใช่เอาอีกใบหนึ่งก็ได้ค่ะ เพื่อความแน่ใจจริงค่ะไพ่ดีจริงๆ The Empress ขึ้นมา
สาธุค่ะ
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพร เทวดาอวยพร energy ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่ทำจะได้รับผลสำเร็จและการตอบรับที่ดีจากผู้คนอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรจะฝากหรอกค่ะ ฝากให้ทุกคนได้รับพรนี้ไปด้วยกันละกันคนที่ดูคลิปนี้
อ่าได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ